ทางร้านแจ้งมาว่าได้มาเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ สำหรับใครที่เล็งเนื้อนวะชุบทองแท้ ขอบลงยาแดง ใครมือไวใครได้ ท่านไหนที่มองปรอทกรอเขาอ้อ รุ่นแรกไว้แอดมีข่าวดีให้ฟัง ตอนแรกหมดเกลี้ยงสต็อก แต่ล่าสุดทางร้านเขาเพิ่งเก็บของมาได้เพิ่ม ขอย้ำตรงนี้ว่า ปรอทกรอเนื้อนวะชุบทองแท้ ขอบลงยาแดงรุ่นนี้ สร้างทั้งหมดเพียง 599 องค์เท่านั้นทั่วประเทศ และตอนนี้กระจายไปอยู่ในมือผู้ครอบครองเกือบหมดแล้ว ของที่ได้มาเพิ่ม เป็นเพียงจำนวนน้อยนิดที่เหลืออยู่จริงๆ ใครที่พลาดรอบแรก แอดขอแนะเลย อย่ารีรอ อย่าหวังว่ารอบใหม่จะมี เพราะของจริงแบบนี้ไม่มีสร้างซ้ำอีกแล้ว นี่คือ ปรอทกรอเขาอ้อ รุ่นแรก ที่วัดเขาอ้อจัดสร้างอย่างเป็นทางการ ผ่านพิธีปลุกเสกเต็มขั้น ใช้ได้จริง พกได้จริง เสริมได้จริง ของขลังแบบนี้แอดไม่บังคับเชื่อ แต่คนที่ได้ไปครอบครองก่อน ต่างพูดตรงกันว่า ดีขึ้นแบบจริงๆ จับต้องได้ จิ้มตะกร้าเลยครับ ของจริง สายเขาอ้อ ต้องมีติดตัวไว้ครับ